สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กับเพจ ช้างเพื่อนแก้วเป็นครั้งแรกที่เรามาไลฟ์ในเพจนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป เคอรี่นะคะ ไปส่งของค่ะไปส่งแป้งนะจ๊ะ
ไปส่งแล้วแล้วไฟดับ
สีผู้ใดมาเบิงบอลพี่น้องบ่ได้บ่เคยไหลจักเทือเทือเหลียดเด้อนี่เด้ออุ้ยสวัสดีสองคน เทือแรกที่มาไหลในเพจเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียง FC หน่อยเร็วจะมีใครมาดูเราไหมเอ่ย นุซี่ขับรถจ้า สวัสดีค่ะ คุณ นิจยา FC ตัวยงตัวนี้ เหี้ยก็หนาวเถอะวะ วันใจ สวัสดี8คนดูนะคะ9คนแล้ว <laughs> พี่น้องมึงข่อยว่าอะไรในเพจ
มีคน
แบบกูกูแบบสิมีคนเบิ่งบ่นี่ เช็ค FC ก่อน อุ้ยเหนียงคือออกไงวะ
เสียงเดือด
น่ารักทั้งสองคนจ้า
สาวเห็น
ขอบคุณค่ะ สิไปอันก็ลังสิไปเลิงค่ะ ไปส่งแป้ง อยู่เคอรี่ ไฟกระดับพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ส่งบ่มื้อนี้ สวัสดี19คนดูมีคนเบิ่งอยู่ที่รัก <laughs> ข่อยว่าสิว่ามีคนเบิ่งพอ10คนได้อยู่นี่บ่ได้เคยได้ไลฟ์ในเพจจักเทื่อเทื่อแรกอันนี้พี่น้อง ฝากเพจด้วยนะคะ ช้างเพื่อนแก้วนะคะ มื้อนี้แกมาในธีมอมวย หนูสวยไหมคะ อุ้ย30คนแล้วที่รักแบบหลายหล่นกูกูอีหลี
จะมีคนมึงพ่อน
น่ารักจังขอบคุณค่ะ
เจ้าคนแบบนี้
น่ารักค่ะน้องแก้วขอบคุณนะคะ แก้วน่ารักก็รักด้วยนะ เบิ่งแก้วไปก่อนเด้อพี่น้องดูสิครับรถอยู่ เอียงไปบ่ได้ กำลังเบิ่งจ้า สวัสดี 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 สวัสดีค่ะ แก้วอายุเท่าไหร่24ค่ะ เดือนหน้าก็24แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็23กว่า <laughs> ติดตามนุชกับแก้วอยู่ขอบคุณนะคะ โอ้โอ้โอ้ยทางกับว่ามันอุกกาบาต
ดีเซียง
ใจะเย็นเด้อที่รักจ้า ใจะเย็นนะจ้ามันบ่เรียนนี้ดอกเรื่องนะค่อยไปก็ได้
เคอรี่จะปิดก่อน
เขาปิดรับของ5 โมงแต่ว่าเขาก็เปิดคือเก่าถามมาแล้ว
รอ เมนบอก
โจกตากันอยู่เบิดมือจักอีหยังกุกกูอีดี ไปอันเรื่องนกท้าค่ะไปเคอรี่ เกิดวันที่เท่าไหร่จ้ะนั่นแก17 พฤษภาค่ะ อีกไม่นานนะคะ เตรียมของขวัญให้แกด้วยนะ
เอานอนใจ
บอกหนูสิเตรียมของขวัญไว้ด้วยนะ
กับเขานี่ห้องของข่อย
บอ
ก็จะบอกจะบอก
อันนี้ไม่ได้แต่ที่แรกแล้ว
อุ้ยเอาได้หรอบ่
มาแล้วมาแล้วคู่นี้น่าฮักขอบคุณเจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อย่างก็เนี่ย หลินเป็นก้งหลินเป็นหนังที ไปเลิงนกทาค่ะพอกันไปอยู่ทั้งรถด้วยพี่น้องบ่ได้บ่เดินรถ จะเป็นอย่างเด็ดแต่ไหลอยู่ทั้งรถ เพราะว่า
อยู่บ้านกับแพ็คของเลย
เฮากับชีวิตเฮากับซ้ำนี่นะพี่น้อง
อยู่บ้านกับ
อยู่บ้านกับเฮ็ดแพ็คของ ซื้อทองให้น้องแก้วและหนูสิโอ้ยพี่น้องตอนนี้
อยู่บ้าน สารสนุกกันได้พี่น้อง
วะ เงินสิซื้อเขาก็ยังหายากอยู่ดอกงานบ่มีแหมบ่ได้เฮ็ดงานเดี๋ยวสิเล่นพาหนูสิไลฟ์สดปักหมุดอยู่หาเงิน
พักมุนยังล่ะเธอ
หาเงินจากงานวันเกิด <laughs> มื้อนี้แกมาในธีมแบบผู้สาวผมแจ๋นะจ๊ะผู้สาวผมแจ๋ แจ๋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 นะจ๊ะแจ๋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 
เจ็ดเจ็ด
คืองามแท้อุ้ยขอบคุณค่ะ เหมือนสะกิดคนข้างๆอีหลีพี่น้องบ่ได้อยากได้เลยดิ บ่ได้อยากได้เลย
บอก
ไม่อยากได้อีหยังเลยก็เกิดวันที่17เนาะ17พฤษภาคมนี่เนาะก็บ่ได้อยากได้ของขวัญดิ
แสดงว่าบ่เอา แสดงว่าบ่เอา
ก็แล้วแต่ก็บ่ได้ว่าอยากได้
บ่เอา
เนาะพี่น้องเนาะ เอาดู ไปเลยน้องทาค่ะพี่ตุ้ย
คนเบิ่งตัวเองเธอ
80แล้วเด้อที่รัก
เอาเป็นซิเลยบ่
คิดฮอดเว้าเก่งหนาเว้าเก่งมากนะรักขอบคุณค่ะ
สิปักหมุนให้อยากให้เพิ่นเบิ่งเอาเธอ เธอสิ
ปักหมุดกินแข่งกันกับหนูสิเอานี่หมู่เจ้าโอนเงินมาให้หมู่ข่อยข่อยสิปักหมุดกิน
เฮ็ดอย่าให้เออ
challenge กินแข่งกัน
อย่าให้เฮ็ดหยังกินแข่งกันไหมความหมายไหม
ผู้ใด แพ้ เงินที่โอนมาเป็นของคนนั้นโอเป็นของคนชนะ <laughs> อยากได้หยังจ้าอุ้ยแก้วบ่อยากได้หยังจ้าอยากได้
โอ้ยโอ้
แฟนคลับแฟนเพลงอันอยู่นำกันไปโดนๆก็ดีใจเลยพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยแชร์เพจให้มันปัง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 สินะส่ำนี้ก็คือของขวัญชีวิตแล้วตอนนี้ น้องแก้วน่ารักขอบคุณจ้า สวัสดีน้องล่าคนงามสวัสดีจ้าแม่หยุยอหย่างบุอ่านบ่ออก โดโชไดมอน ตอนนี้เขาก็หอลงแล้ว พี่น้องหนาขอใหญ่บ่ มันนั่นมันก็อยู่ไกลหนาพุ่นเนาะ แต่หากยายแก้วไปเซจ้าเป็นเคอรี่ค่ะ ไม่ให้กลัวอ้วนว้าย ให้อีหยังสั่นเฮ็ดอีหยังสั่นพี่น้องชาเรนนี่ปักหมุด ฮาน เอิ้นหยังคะหาทุนนั่นจากงานวันเกิด
อืม
ตะเมนว่าเป็น ตะแมนว่าเป็นเนื้อจ้า จ้า สวัสดีค่ะ น้องนุชน้องแก้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อืม
สวยไหมครับ เอาบ่แมนหลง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 
พักก่อน
มือนี่แต่งตัวตาหาขอบคุณค่ะ แต่ละมือนี่ก็ทาน บ่ได้ออกไปใส่ได้พี่น้องตัวก็แต่งตัวยืนดึงโหลด คำว่าแก้วนี่ อยู่บ้านก็แต่งสวยได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็ได้ มาคุณนี่นะหักแฮงขอบคุณเขา มันเป็นแฝดแต่สิคือแฝดละพี่น้อง หนูสวยไหมคะ มูเด็กไปไหนหน่อยวะ
เอียงก็เนาะ เขา นั่นอยู่
โอเคไม่ให้เป็นตังจะแชร์ให้อย่างเดียว ขอบคุณค่ะ แชร์เลย ฝากกดติดตามกดไลค์เลยนะคะ กดไลค์เยอะๆเลยนะ กดติดตามเยอะๆเลย ดันดันพี่น้องดันดันซอยกันให้มันเดือนนี้ให้มันหอดจัก5,000นี่ก็ดีใจแล้วคนติดตามนะ แต่งตัวน่ารักขอบคุณค่ะ น่ารักท่อนบนท่อนล่างแบบ กางเกงยีนกุ๊กกูขาดกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ระดาเอาเสื้อมาขายอีกบ่ค่ะ เอามาค่ะน้องเอามาแบบหลาย ทักทักทักชักทักไลน์ไปเลยค่ะ น่ารักน่ารักอยากให้ไลฟ์สดบ่อยๆแม่นบ่พี่น้อง มูเจ้าก็เขามาเบิ่งข่อยเด้อข่อยไลฟ์สดมีคนเบิ่งข่อยก็บ่อยากไลฟ์ดี สวัสดีเจ๊นมคิดฮอดจังเลย
เออเด้อ
เอื้อยเขา มื้อใดสิมากทมมาหาแน่
โอ้ย
โอ้ยช่วงนี้โควิดพี่น้อง
มีจนเลยจ้า
พักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่เอ็นดูเราสองคนนะคะ คู่รักคู่กัดนะคะ มันก็จะสั่นๆในเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ฮอดเลืองแล้วนะคะ
หอดเลือง แล้ว
น้องแก้วอายุเท่าไหร่ อายุ23ย่าง24ค่ะ เดือนหน้าก็24เต็มแล้วค่ะ คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันเจ้
เขาต้องตรวจไหมเนี่ยที่รัก
เอาไว้
เพราะเขาเปิดไฟอันนี้ไว้
เดี๋ยวพี่น้องไปหาแมสใส่ก่อน เดี๋ยวขอใส่แมสก่อนเขาเจ้าตรวจที่ใดบุ คนที่เสียเงิน200เด้
ไอ้ตี
ฝั่งนี้เขาไม่ตรวจด้วยเหรอเธอ เขาตรวจแต่ฝั่งพุ้น
ไม่รู้ ไฟมัน ไฟนั้นเดี๋ยวไม่แบบไม่
อ๋อยกูกูมี ไฟมันตายซื่อๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 ง ติดตามให้แล้วอุ้ยน่ารักมากเลยขอจุ๊บจิ ดัจจริตดัจการอีหลีจริงๆโดด นุสิอยู่นี่ได้พี่น้อง สี่ นุสิร้องเพลง ลืมข่าว ผู้ใดจะเข้ามาแล้วที่บ่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามเลยนะคะนะคะนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะช่องนุชซี่ ชาแนลนะ
ก็เท่าไหร่แบบนี้
68คนดูลดลงแล้ว ผู้ชมไปเซฟเบิร์ดไม่ไผ่โบน้ำเลย ระดาขายเสื้อ นี่อย่างนี้นะ ขายเสื้อป้าเหรอนุชซี่ใช่ค่ะอหย่างบุ พี่ตุ้ยจะเหมาตัวเท่าไหร่คะ อ๋อ
ต้องทักแชทหา
ต้องชักแชทไปถามระดาแล้วนะคะเพราะว่าแก้วกับหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าน้องขายยังไงเด้อ
หน่อย
คุณนี่น่ารักขอบคุณค่ะไปไหนกันมาเลิงนกทาค่ะ เอาเธอคือบาสียูเทิร์นนั่นละกัน
อืมเพราะว่ารถมันหลาย
มางานนุชซี่กินเขาแล้ว ไอ้แกแบบผมน่ารักขอบคุณค่ะ เขากะเปลี่ยนแต่งตัวไปมาเรื่องทื่นๆแล้วพี่น้องเพราะว่าเขากะเบื่ออยู่ดิแต่งแต่คือเก่าหลายจังซี่นะ เขาก็ต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่น นัดสี่อายุ22ปีค่ะ ไปไหนกันมาเลิงค่ะมาเคอรี่มาส่งแป้ง กว่ากับผู้งามไม่ได้พี่น้องเนาะ
มารอบแรกไฟดับพี่น้อง
มาส่งของรอบแรกไฟดับพี่น้องกลับมาอีกนี่จักสิมาไปบูไฟกระได ใครที่สั่งแป้งรอก่อนนะคะช่วงนี้ไปรษณีย์กับเคอรี่ก็จะช้าหน่อย 2-3 วันเด้อ อย่าฝ่าอ่อนว่าให้หมู่ข่อยเด้อพี่น้องหมู่ข่อยก็อยากส่งให้หมู่เจ้าเร็วๆอยู่เด้ มันก็ สถานการณ์จังซี่เนาะมันก็ต้องแบบเข้าใจกันแน่นิดนึงนะคะ คนสวยใส่อะไรก็สวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ <laughs> แบบปุ๊กกู ติดตามชื่อช่องละเด้น่ารักนี่ต้องแบบนี้เด้พี่น้องมันต้องติดตามเด้บ่สั่นมาสิบ่รู้ว่าหมู่ข่อยไปใส่มาใส่นะ งามคักจ้าขอบคุณค่ะ พี่น้องเบิ่งผมข่อยแน่ข่อยเปียมันก็คูออกมาเบิด โอนีสวัสดีจ้างามหลายขอบคุณจ้า งามอีหลีแบบหน้าแบบขาวโหลดกล้องแบบตัว ข่อยกำลังอ่อนแม่ข่อยซื้อโทรศัพท์มาอยู่พี่น้อง ข่อยสิไปตัดคลิปซอยที่รัก มื้อนี้
ได้เบิ่งไทยมือนี้บ่ไทย ไรได้สวย
ช่วงนี้ก็เบิ่งไลฟ์สดไปก่อนนะพี่น้องบ่ทันได้รู้ว่าสิถ่ายคลิปอีหยังลงให้เบิ่ง เว้าไลฟ์สดเว้ากันไปก่อนช่วงนี้นะ
ได้กินเฮ็ดไปแน่แล้วติ เดี๋ยวก็จะเฮ็ดคลิปแกล้งแก้ว รอดู
สิมาแกล้งหยังล่ะคนตาฮักปานนี้บ่เป็นตาแกล้งจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาทะนุถนอมเป็นตาฮักคือหยังแน่
ผู้ใดเห็นด้วยกับนุช
สิมาแกล้งอะไรล่ะหมู่เจ้านี่มาปองหลายเด้อ ฮอดไปฮอดเขาลีเลยหมู่ข่อยไปจอบเบิ่งก่อนเด้อ ไฟมาไปนะ
มาละมั้งพอเห็นคนนี่ มาตลอดก่อนนี่
ติดตามทุกช่องทางเลยคู่นี้ขอบคุณค่ะ อยากให้เฮ็ดคลิปแกล้งผู้ใหญ่บ้านกับแม่ผู้ใหญ่ว้ายหมู่เจ้าอย่าให้หมู่ข่อยเล่นของสูงหลาย
ว้าย
<laughs> อันตรายเด้อนั่นน่ะ บ่ได้ดอกแกล้งเพิ่นบ่ได้ คือเป็นมืดๆ เขาว่าบ่ทันมานี่ ลงไปถามเครื่อง
ขอบคุณค่ะ
ไปนำหมู่ข่อยบ่ มาอยู่ไหนหรอ ต้นลังอะไรนะ กด
คุยกับหนูถาด้วยพี่น้องพ่อแก้วลงไป ถามเคอรี่ว่าซั่น ผมข่อยก็สี่เกดีแท้ ได้หยังกินแลงเนาะพี่น้อง แก้วแกล้งหนูสี่เนี่ย ให้นุชแกล้งแก้วซะ สวัสดีค่ะ สวัสดี61คนดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย นุชสีน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มันคือเอียง เพราะว่าสิเต้นเพลงอันนั้นลงอันเพจอยู่ เพลงอินเดีย จะไปซื้อก๋วยจั๊บให้แน่
หน้าคือเหลี่ยมวงๆแท้
ให้กินก๋วยจั๊บ
นี่กินจะแบบ
ห้ามจุบ
ไม่ใช่ละ
บ่ให้จุบ แก้วน้ำเขาอยู่เสียบ่
บ่เห็น เธอว่าใจ
มือนี้งามเป็นพิเศษน้องเอ๋แก้วอุ้ยขอบคุณค่ะ ข่อยเปลี่ยนทรงผมเอาคือมืดแท้เปิดไฟให้แน่เดี๋ยวเปิดไฟเข้านึง
สวัสดีค่ะ
ทำไมชั่วโมงหนึ่งเหรอวะที่รัก
ประมาณนี้แหละ เออขาวขึ้นอยู่นิดนึง หลายอยู่
ใช้ได้ไหม
สวัสดี100 คน
ซื้อก๋วยจั๊บให้นั่นค่ะ หอมเลย <laughs> ที่มาหอมให้อย่างล่ะ ทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวข่อยหามุมกล่องก่อน
เจ้าเอาตังค์ที่ใช้ซื้อ
เขายืมตังบอด
ตังค์เขา ตังค์บอดเนี่ย
เราให้เขาด้วยนะแล้วเราให้เขา 600 เขาไปถือกระเป๋าเธอลงไปแหมตอนไปตลาดนะ
เขาคือบอกให้กระเป๋าเขา เป็นตัวจังหวัดอะ30บ่
ปกติงามไปแล้ววันนี้งามแฮงขอบคุณค่ะ
พี่ตุ้ยหอมเลยบ่ พ่อเจ้าคือหัวคอยสิหอม เธอคือหัว
เนี่ย
ว่าเขาสิเฮ็ดหยังแหม
อู้ มื้อนี้นุชสวย ข่อยหามุมกล้องให้ได้อยู่
หอมนุ่นได้แก้ว เธอเฮ็ดอีหยัง
เอาหา ไป เดี๋ยวฝนกระตกเดี๋ยวก็บ่ได้ไป บอกว่าข่อยก่อนนะพี่น้องน้องข่อยก็สิลงแล้วล่ะ
จุบสักทีเอา ถึงผมไม่ถึงเสื้อ
ถือโพด เนี่ยบ่เห็นได้บาด
เบิ้งความพยายามสิไปซื้อก๋วยจั๊บให้เมีย
มันบ่ตกสิกั้งไว้เฮ็ดหยัง
เธอ ฝนบ่ตกจังได๋เธอ
จ้าบ๊ายบายจ้า